สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตกเป็นทาสการตลาดไปเรียบร้อยนะคะ กับน้องลาบูบูมาการองนะคะ ตัวนี้คือเวอร์ชัน1นะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเวอร์ชัน2มาแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งจะตกเป็นทาสการตลาดไปแล้วค่ะทุกคน ตอนแรกก็ไม่คิดนะคะว่าจะได้น้องมาแล้วก็คิดว่ามันน่ารักดีและอีกอย่างหนึ่งคือลูกชายอ่ะชอบนะคะ อยากจะมารีวิวนะคะว่าได้น้องมา เราไม่ได้สั่งจากแอปส้มหรือว่า แอปฟ้านะคะ คือไม่กล้าสั่งเนาะ อันนี้คือสั่งมาจากเพจนะคะ เพจที่เขาแม่ค้าขาย art toy จะเป็นพวกลาบูบูเอย Crybaby เอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยลองจุ่มมานะคะ ก็แกะไปเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน แกะไปเรียบร้อยแล้วเห็นน้องแล้วด้วยว่าน้องได้สีอะไรนะคะเดี๋ยวมาหมุนให้ดูกันค่ะ จากที่เพื่อนๆดูแล้วอ่ะ เพื่อนๆคิดว่าบวกหรือว่าลบคะ แต่แม่ค้าเขาก็ confirm นะ เขาบอกว่าของแท้แน่นอน ข้างในของน้องก็จะเป็นอย่างนี้ ชึบ แล้วก็จะเป็นห่ออย่างนี้เลยนะคะ ห่ออย่างนี้มา ใครที่เป็นสาวกน้องลาบูบูแล้วช่วยบอกหน่อยนะคะ ว่าน้องบวกหรือว่าลบนะคะ ตอนนี้เราไม่เปิดนะคะว่าข้างในเนี่ยสีอะไร แต่เราจะหยิบให้ดูเลยหยิบให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ อึ๊บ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  จ้าแนนโอ้โห หันหลังให้เลย โอเค นี่ค่ะ น้องลาบูบู นี่คือทอฟฟี่นั่นเองนะคะ ตัวทอฟฟี่นะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะมี ป้ายนะคะ แล้วก็จะมี นี่เลยเท้าของเขา น้องอะนุ่มมากเลย ท้องก็ป่องๆนะคะ แต่ขนเขานุ่มมากเลยนะคะ ผิวสัมผัสคือนุ่มมากเลย ส่วนตัวแรกนี่คือตัวแรกนะคะ เป็นอาร์ตทอยตัวแรกที่ เห็นน้องก็น่ารักดีมุ้งมิ้งดีก็อยากได้นะคะ นี่ค่ะ พอจะดูออกกันไหมคะ แต่น้องก็น่ารักอยู่นะ เพราะว่าในส่วนตัวก็ยังไม่เคยมีน้องก้องเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่าน้องก้องหรือเปล่า จะโดนแม่ค้าหลอกหรือเปล่า นะคะ ส่วนป้ายแท็กก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ แต่เขาบอกว่า ลาบูบูก้องอ่ะก็จะมีแบบนี้เหมือนกัน อันนี้จริงหรือเปล่าคะทุกคน แล้วก็ เขาบอกว่าให้ดูตัวปั๊มตรงเท้าน้องเนี่ย เขาบอกว่าตัว A อ่ะ นะคะ ตัว A เขาจะ ตรงสามเหลี่ยมตัว A อ่ะเขาจะยาว อันนี้ก็ยาวอยู่นะคะเพื่อนๆ อุ้ยกล้องไม่โฟกัส โอเค ไม่เป็นไรนะคะ นี่ค่ะ แล้วแก้มน้องก็จะเป็นนี้เดี๋ยวหมุนได้ไหมหมุนได้ไหม หมุนได้อยู่นะคะ โอ้แต่หมุนยากอยู่นะคะ ไม่ได้หมุนแบบรื่นๆปื้ดรื่นปื้ดนะคะ นี่ ได้น้องมาเรียบร้อย ตกเป็นทาสการตลาดเรียบร้อยค่ะทุกคน แต่เอาจริงๆแล้วก็ดูไม่ออกนะคะ ถ้าเห็นน้องก้องนะคะลาบูบูก้องก็น่าจะเปรียบเทียบกันได้ชัดกว่านี้เนาะ ได้น้องมาราคา 1,290 บาทนะคะ มีค่าส่งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ แม่ค้าก็บอกว่าของแท้แน่นอนค่ะคุณลูกค้า โอเค ก็ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็เพจนี้คือซื้อของกับเขา หลายครั้งแล้วนะคะ ก็เขาก็ขายอาร์ตทอยมาเยอะเลยทั้งคลายเบบี้อะไรด้วย แต่เนี่ยเราก็เพิ่งจะ เก็บน้องมา เป็นคนแรกเลย โอเคค่ะทุกคน วันนี้ก็มารีวิวเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังมองหาน้องลาบูบูอยู่นะคะ ก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆสั่งกับเพจหรือร้านค้าที่เรามั่นใจเท่านั้นนะคะ เพื่อป้องกันการได้ของปลอมนั่นเองนะคะอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่าลืมสแกน QR code ที่มีมากับกล่องนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าน้องคือลาบูบู แท้หรือเปล่า คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ